ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะเอาละค่ะวันนี้นะนันก็มี topic สนุกสนุกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ topic ในวันนี้นะคะมีชื่อว่าความรักนะคะของชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินนะคะมีราศีอะไรบ้างนะนั้นแปะไว้ที่ ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้นะนันจะบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้นะคะ ผลคำทำนายนะคะ 30 วันนับจากวันที่คุณเปิดดูนะ ดูได้ทุกเพศดูได้ทุกวัยนะคะ เปิดเมื่อไหร่ก็ได้เดือนไหนก็ได้ปีไหนก็ได้นะคะ มีผล 30 วันนับจากวันที่คุณเปิดดูเปิดกี่ครั้งก็ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นการ clearing นะคะ หรือว่ามีพลังงานของการ ล้างพลังงานลบอยู่ในนี้ด้วยนะคะ โอเค ดูได้ทุกเพศนะคะ ดูได้ทุกวัย แล้วก็ดูได้ทุกสถานะเลยนะ คลิปนี้นะคะมีทั้งฝั่งการกระทำ คำพูด ความคิดบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในนี้นะคะ เป็น energy โดยรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ถ้าฟังอะไรแล้วไม่ดีต่อใจก็ขอให้โยนมันทิ้งไปนะ เจตนาของคลิปนะคะทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้นะคะ ความรักของคุณอยู่ในสถานะการไหนนะคะแล้วก็ปัญหาของมันที่คุณยังมองไม่เห็นหรือว่าที่มันไม่ได้ถูกแก้ไขเนี่ยมันคืออะไรนะคะ แล้วคำแนะนำก็คือมันจะทำไปได้ยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางแนวทางหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าจะให้ตรงเป๊ะๆแบบทุกอย่างเลยเนี่ย แล้วก็ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงๆอ่ะ ก็ลองเอาไปดูดวงส่วนตัวนะคะ ตรงนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปเนาะเป็นพลังงานโดยรวมเท่านั้น ในโซนของปัญหาของความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าความคิดอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีทั้งสองฝั่งเลย ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขานะคะไพ่ออกมาเนี่ยจะไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะ มันจะเป็นได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ขอดู energy พลังงานของชาวธาตุดินตอนนี้หน่อยค่ะ ขอพลังงานชาวธาตุดินตอนนี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะชาวธาตุดิน ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ Tower นะคะ High Priestess Reverse นะคะ Two of Pentacles ค่ะ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุดินในตอนนี้นะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบความลับบางอย่างมันถูกเปิดเผยแล้ว แล้วไม่สามารถที่จะเลือกอะไรได้เลยนะ เหมือนกับว่าคุณจะต้อง balance ตัวเองมากๆในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ในตอนนี้ช่วงเวลานี้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเลยนะ แล้วก็เหมือนกับ เขารู้หรือคุณรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมันถูกเปิดเผยขึ้นมาที่ถูกปิดเป็นความลับมานานนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะว่า energy เป็นยังไงอีกนะคะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะ สามถ้วย reverse นะคะ Justice reverse นะคะ แล้วก็ Eight of Wands reverse Six of Wands reverse นะคะ แล้วก็ Ten of Swords reverse สถานการณ์ของคุณในเรื่องของความรักในตอนนี้เนี่ยค่ะ มันก็รู้สึกได้ว่าแบบมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ นิ่งเงียบ ไปนะ บางคนนะคะอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับคนรักเลย หรือว่าอาจจะไม่ได้เจอกับคนที่คุณรักเลยนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เวลาได้อยู่ร่วมกันนะ เพราะว่า เหมือนกับแบบ มันเหมือนไม่ค่อยได้สื่อสารกันนะคะ แล้วก็คุณรู้สึกได้ว่าแบบ เวลาอยู่ด้วยกันบางอย่างอ่ะ คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ลงรอยกัน หรือว่ามันยังแบบรู้สึกว่า ไม่สามารถที่ จะสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันได้อ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์นะ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีเรื่องพวกนี้มาเกี่ยวข้องนะคะ มันก็จะเป็นแบบประมาณว่าแบบ มันไม่มีความสุขเลย เพราะว่าในตอนนี้คือคุณก็มีปัญหาในเรื่องของครอบครัวของตัวคุณเองอยู่แล้ว คือครอบครัวในที่นี้อาจจะเป็นของพ่อแม่แล้วก็พี่น้องอารมณ์ประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นแบบครอบครัวแบบ สามีภรรยาได้เหมือนกันนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเพราะว่าแบบมันอยู่ด้วยกันแล้วมันอาจจะมีแต่เรื่องที่แบบ จำเป็นที่จะ ต้องโฟกัสกับเรื่องที่บ้านก่อนอะนะคะ มันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์มันแบบมันดู ไม่ขยับเขยื้อนเนาะ มันดูแบบ ไม่มีการตัดสินใจอะไรนะคะ แต่สำหรับบางคนที่คบกันมาอยู่ที่คบกันอยู่แล้วอะก็คือเหมือนกับต่างคนต่างโฟกัสกับปัญหาของตัวเอง นะคะ หรือว่าในตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เป็นความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารอะไรกันมากมาย ส่วนคนโสดอะ ตอนนี้ค่ะ คุณมีปัญหาหนักมากนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณและครอบครัวของคุณ แล้วก็ในเรื่องของการงานการเงินของคุณเนี่ย ไม่ว่าปัญหามันจะมาแบบ หนักหนาสาหัสขนาดไหนนะคะ คุณก็ยังจะนิ่งต่อไปได้นะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบที่นิ่งเงียบนะคะ หรือว่า แบบมันไม่ค่อยสื่อสารกัน ไม่ค่อยแสดงออกนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ แล้วไพ่อะ สถานการณ์ของคุณมีอะไรอีกบ้างคะ ความรักของชาวธาตุดินเนี่ย Ten of Cups นะคะ แล้วก็ The Empress นี่ไง ความรักนะคะของชาวธาตุดินเนี่ย คือ ตอนนี้สถานการณ์ของคุณนะคือแบบคุณจะต้อง take care ดูแลแม่ แล้วก็จะต้องแบบ เป็น10ถ้วยอะเติมเต็มความสุขให้กับแบบแม่ ผู้หญิงในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะต้องดูแลทุกคนเลยอะเหมือนคุณจะต้องทำหน้าที่ทุกอย่างแทนแม่ หรือว่าแทนพ่อของคุณนะคะ มันเป็นอารมณ์ประมาณแบบ ต้องเติมเต็มจุดๆนี้นะ โอเค มันอาจจะไม่ได้หมายถึงแม่อย่างเดียวก็ได้ค่ะ มันอาจจะหมายถึงคุณพ่อหรือว่าบุพการีหรือผู้มีพระคุณของคุณที่คุณจำเป็นที่จะต้องดูแล take care ท่านอะ ในตอนนี้คือคุณจะโฟกัสตรงจุดนี้มากกว่านะคะ เหมือนกับทำงานแทนนะคะ หรือว่าแบบต้องไปดูแลเขายามที่เขาแบบเจ็บป่วยหรืออะไรประมาณนี้ คุณจะต้องเจอเรื่องประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูหน่อยค่ะว่าปัญหาของความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวธาตุดินอยู่ที่จุดไหนนะคะ King of Pentacles นะคะ Five of Swords Reverse นะคะ Knight of Swords นะคะ ปัญหาของคุณนะคะ อยู่ที่เรื่องของการงานการเงิน เห็นไหมคะ King of Pentacles ขึ้นมาก็คือการบริหารจัดการการงานการเงินนะ แล้วคุณไม่สามารถที่จะออกมาจากจุดนี้ได้อะคุณจะต้องสู้อย่างเดียวนะคะ Knight of Swords ขึ้นมานะคะ คือคุณจะต้องสู้อย่างเดียว คุณจะต้องแบบลุยอย่างเดียวอะแล้ว Five of Swords ขึ้นมาคือคุณรู้ว่าคุณควรจะเดินออกมาเมื่อไหร่อะแต่คุณก็เดินออกมาไม่ได้นะคะ ในเรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างนะ ในที่นี้เนี่ย เดี๋ยวเราขอไพ่ขยายให้Five of Swords หน่อยนะคะ คุณอาจจำเป็นที่จะต้องเดินทางนะ คุณทำงานเกี่ยวกับแบบ หลาย ๆ อย่างที่จะต้องใช้การเดินทางอ่ะ คุณเดินทางบ่อยมากแล้วอยู่ไม่เป็นที่นะคะสำหรับบางคนนะคะ ส่วนสำหรับบางคนนะคะ คือคุณแบบ คุณจำเป็นนะ คุณจำเป็นที่จะต้องแบบ เรียกว่าอะไรอยู่ห่างกันอะ อยู่ห่างกับคนรักของคุณนะคะ แล้วไพ่ The Fool ขึ้นมา นี่ The Fool The Fool ขึ้นมานะคะ คือบางคู่กรณีอ่ะคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic นะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์รักซ้อน แล้วคุณรู้อยู่แล้วอ่ะแต่คุณเดินออกมาไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันขึ้นมานะคะ มันขึ้นมา มันขึ้นมา มันเป็นความในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะ คุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ toxic แต่เดินออกมาไม่ได้ คุณแบบ ในทุกๆกรณีเลยอ่ะ อีกในกรณีหนึ่งนะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ ถ้าเป็นคนโสดคุณอย่างที่บอกนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องจัดการเรื่องการงานการเงินนะ คุณมีชีวิตที่คุณจะต้องสู้บางคนน่ะ ต้องสู้ด้วยตัวคนเดียวด้วย เพราะคุณอาจจะไม่เหลือใครแล้วนะคะ ในชีวิตอะคุณอาจจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็ปกป้องตัวเองนะสำหรับบางคนนะคะสำหรับบางคู่กรณีนะคะ มีเหมือนไม่มี นะ คนโสดบางคนอะมีแฟนเหมือนไม่มี เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่คนโสด คนมีแฟนบางคนอะมีแฟนเหมือนไม่มีนะคะจำเป็นที่จะต้องไฟด้วยตัวคนเดียวแล้วก็สู้ตัวคนเดียวมาโดยตลอด มีครอบครัวเหมือนไม่มีนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ นะ เนี่ยเป็นหลายกรณีนะคะ แล้ว Five of Swords reverse ขึ้นมา คือบางครั้งบางทีอ่ะคุณอาจจะที่บอกไปก็คือคุณอาจจะต้องดูแลบุพการี พ่อแม่หรือผู้มีพระคุณของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะบางสิ่งบางอย่างคุณรู้ว่ามันแบบมันไม่โอเค แล้วคุณแบบ ไม่โอเคที่จะอยู่จุดนั้น แต่คุณก็ยังอยู่ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะดูแล แล้วก็take care และทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะคะ อันนี้อาจจะเป็นได้ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาหรือว่าฝั่งเขา energy ฝั่งเขาอย่างเดียวก็ได้นะคะ มันอยู่ที่ทั้ง มันอยู่ที่ว่า สถานการณ์ของคุณเป็นแบบไหน คุณก็จะต้อง adapt ไปนะคะ ดูได้ทุกเพศนะ อันนี้นะคะ Hangman นะคะ Eight of Cups Reverse Hangman Eight of Cups Reverse เนี่ย ปัญหาของคุณนะคะ ก็คือบางทีอ่ะคุณคิดมากเกินไป แล้วคุณบางทีคุณแบบคุณคิดเยอะ แต่คุณก็ไม่แสดงออกนะ อารมณ์ของคุณอ่ะ คือแบบคุณเก็บไว้ข้างในแบบไม่ให้มันแสดงออกมา หรือว่าบางคนน่ะ คือมันมีสองกรณี บางคนเก็บไว้ไม่ให้แสดงออกมา และอีกกรณีหนึ่งอ่ะ ก็คือแบบ คุณ เฉยชาและชินชากับความรักความสัมพันธ์ นะคะ บางคนแบบเฉยชาชินชา แล้วบางคนก็ไม่ได้รู้สึกรัก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่แค่รู้สึกว่ามีไว้ก็ดีกว่าไม่มีอ่ะ มีไว้ก็ยังดีกว่าแบบต้องมาอยู่คนเดียว อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ Hangman คือ บางทีบางครั้งบางทีการคิดมากเกินไปอ่ะ คุณคิดเยอะเกินไป ในเรื่องของความสัมพันธ์บางทีคุณก็กังวลว่าแบบเขาจะมีคนอื่นไหมคุณจะแบบมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะจะกังวลกันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็แบบส่วนคนโสดนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่า คุณแบบ บางทีอ่ะคุณเป็นคนคิดมากระแวงมากแล้วคุณก็กลัวความรักมากเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเวลาที่จะมีความรักสักครั้งหนึ่งอ่ะคุณก็จะต้อง คิดให้รอบคอบก่อนนะแล้วบางทีคุณก็กังวลมากเกินไปจนแบบ จนบางคนเฉยชากับความว่ารักไปแล้วนะคะส่วนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอ่ะมันเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่า คุณคิดเยอะเพราะว่าเขานิ่งอ่ะ อาจจะเป็นคุณคิดเยอะเพราะว่าเขานิ่งหรือเขาคิดเยอะเพราะว่าคุณนิ่งก็ได้นะมันจะสลับกันก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็น energy โดยรวมเนาะแล้วมันเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่ามันนิ่งแบบ มันก็เลยทำให้รู้สึกได้ว่าแบบ เอาไงต่อดีอะไรประมาณนี้ค่ะจะลังเลสับสนในความสัมพันธ์ตลอดเวลา นะ ก็แล้วความสัมพันธ์ของคนที่มีแฟนแล้วนะคะก็อารมณ์ประมาณแบบว่ากังวลกลัวคิดเยอะคิดมากกลัวว่าคู่กรณีของคุณน่ะจะไปมีคนอื่นหรือว่าเขากังวลว่าคุณน่ะจะไปมีคนอื่นนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณนะคะทั้ง ทุกๆสถานะเลยนะ ให้กับ ชาวธาตุดินนะคะ Teacher นะคะ King of Wands นะคะ Ten of Wands Reverse สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะคำแนะนำก็คือให้คุณศึกษาเรียนรู้กับทุกอย่างให้ได้มากที่สุดทั้งข้อดีและข้อเสียเวลาที่คุณเจอปัญหาอะไรในตอนนี้อะค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือการงานการเงินตอนนี้คุณโฟกัสอยู่ที่การงานการเงินมากกว่าความสัมพันธ์แล้วก็ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็แอบกังวลว่าแบบ เขาอะจะไปมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะต้องเรียนรู้กับความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านไม่ดีนะคะคนบางคนนะเคยทำแบบนี้กับคนอื่นมาก่อนนะคะอาจจะแบบเคยไปเจ้าชู้ใส่เขานะคะหรือว่าเคยไปทำให้เขารักแต่ว่าเราก็ไม่ได้รักเขากลับนะคะหรือว่ามันจะมีหลายๆกรณีนะคะเพราะว่ามันเป็น Teacher ขึ้นมาเหมือน Wheel of Fortune นะคะมันเป็นกฎแห่งกรรมที่ มันเป็นผลที่คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้ แล้วการเรียนรู้ในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ทุกๆบทเรียนที่คุณได้คุณอาจจำเป็นที่จะต้องไปสั่งสอนคนอื่นต่อหรือว่า2นะคะบทเรียนในครั้งนี้มันจะเป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาและผ่านปัญหาที่ใหญ่กว่านี้ได้ในอนาคต นะคะมันเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ค่อยๆเรียนค่อยๆแก้ไขไปทีละ step ทีละ step นะคะนี่คือกรณีที่2กรณีที่3ก็คือเป็นการ ชดใช้ในสิ่งที่คุณเคยไปทำกับใครมานะคะมันเป็นไปได้หลายกรณีนะแล้วก็ไพ่นะคะ King of Wands ขึ้นมานะบอกว่าให้โฟกัสที่การงานจัดการการงานให้เรียบร้อยก่อนเมื่อการงานของคุณแบบพอเข้าที่แล้วอ่ะคุณจะสามารถมีความรักที่ดีได้นะคะหรือว่าอย่าเพิ่งตัดสินอะไรในตอนนี้นะปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในรูปแบบที่มันสมควรที่จะเป็นนะคะ Ten of Wands ขึ้นมา reverse นะคะบอกว่าไม่ต้องพยายามอะไรมากมายถ้าอะไรทำสุดความสามารถแล้วมันยังแบบ แก้ไขอะไรไม่ได้หรือมันยังไม่ดีอ่ะนั่นมันหมายความว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้ระยะเวลาแล้วเวลาจะแก้ไขสิ่งนี้เองไม่จำเป็นต้องเครียดไม่จำเป็นต้องแบบ ไปโฟกัสอะไรกับมันมากมายในปัญหาบางอย่างทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และก็ในเรื่องของการเงินแล้วก็การงาน นะคะชาวธาตุดินคะนี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้กับทุกคนเลยนะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะว่าสถานการณ์ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะสามารถเล่ากันได้นะ เล่าประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ได้นะคะยินดีรับฟังนะแล้วถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับตัวเองแล้วก็มีประโยชน์สำหรับคนอื่นนะคะแล้วอยากจะแชร์ความรู้นี้ต่อไปหรือว่าอยากจะแชร์ความคิด ของคุณออกไปนะคะก็สามารถแชร์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกไลค์คอมเมนต์แล้วก็ทุกๆพลังงานที่มาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย